เราก็มาอยู่กับตู้หยอดเหรียญอัตโนมัติเหมือนกันนะคะ เป็นตู้น้ำยาซักผ้าหยอดเหรียญ10 บาทค่ะ และหยอดเหรียญน้ำยาปรับผ้านุ่ม10 บาทเหมือนกันนะคะ น้ำยาซักผ้าและน้ำยาปรับผ้านุ่มหอมมากเลยนะคะ เรามีวิธีการที่หยอดเหรียญ10 บาทลงไปนะคะ ง่ายๆเหมือนกันค่ะ หยอดลงไปแล้วน้ำยาก็จะลงแก้วพอดีเลยนะคะ เราไม่ต้องมาเติมแก้วด้วยนะคะ เราสามารถเอาแก้วไปเทใส่เครื่องซักผ้าได้เลยค่ะ แล้วก็น้ำยาปรับผ้านุ่มเหมือนกันค่ะ เราแค่ไม่หยอดเหรียญหรือสแกนก็ได้นะคะ เห็นไหมคะ น้ำยาก็จะไหลลงมาลงแก้วพอดีเลย เราก็ยกแก้วไปเทที่เครื่องซักผ้านะคะ แล้วก็ปรับผ้านุ่มเหมือนกันค่ะ ถ้าเราอยากจะเอากลับบ้านไปซักที่บ้านเราก็นำขวดมานะคะ แล้วก็ลองใส่ขวดได้เลยค่ะ ได้ทั้งหยอดเหรียญ10 บาทและสแกนนะคะ อันนี้ซื้อ1เครื่องเราก็จะมีแถมน้ำยาซักผ้าให้1ถังใหญ่ๆเลยนะคะ และน้ำยาปรับผ้านุ่มอีก1ถังใหญ่ๆค่ะ คุ้มมากเลยนะคะ เสือนอนกินสบายๆเลยค่ะ เสียบปลั๊กปุ๊บ รับเงินปั๊บเลยนะคะ ง่ายมากเลยนะคะ เห็นไหมคะ หยอดเหรียญลงไป เราจะเอาขวดไปรองก็ได้ค่ะ หรือจะใส่แก้วก็ได้ เราจะเอากลับบ้านมาซักที่บ้านก็ได้นะคะ 10 บาทคุ้มมากเลยค่ะ แก้วใหญ่นะคะ ถ้าสนใจสินค้า ติดต่อแม่แอนได้นะคะ กดลิงก์ได้เลยนะคะ